ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆพ่อๆแม่ๆนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งสายๆสักหน่อยแล้วนะคะสามโมงกว่าแล้วตอนนี้ ก็มาอีกรอบหนึ่งค่ะกับยังกะเกริ่นไว้ตอนเมื่อเช้านี้นะคะว่าเดี๋ยวสิตามด้วยแนวทางฮานอยนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ลงลาวสตาร์ให้ไปแล้วนะคะพี่ๆค่ะ กะเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางฮานอยของพ่อกันนะคะว่า สิมีตัวดีตัวดังตัวเด็ดที่พ่อ วงกลมไว้ให้จั่งใดแน่ก็รู้สึกว่าสิน้อยตัวแล้วก็มีสามตัวมาให้ลงทุนนะ ประมาณหกหมายเลขนะคะ พ่อบอกว่าสามตัวที่น่าลงทุนนะคะเนาะ กับคนกำแพงก็ได้บอกตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่ามีตัวใดตัวใดแน่นะคะพี่ๆก็เลือกเอาที่ตัวชอบนะคะ เราคิดว่าตัวใดสิมาที่ว่าไปประกบกันแล้วมันเข้า แก็บกับของเฮาก็ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ แนวทางที่ว่า สูตรคำนวณของตัวเองนะคะที่ว่าตำแหน่งเขาเคยมาบ่อยๆบ่อยๆอหย่างประมาณเนี่ยที่เคลียร์ออกมาแล้วอ๋อ ตัวนี้ระวัง ร้อยสิบหน่วย ตัวใดขยันนะคะร้อยขยันหรือสิบขยันหน่วยขยันเหมือนเลขติดสามตัวมาตัวจังเสีย พี่ๆก็มาเบิ่งที่ว่ามันสิตรงกับของพ่อนะคะเอาตัวขยันตัวตรงตัวตัวเด่นของเฮาว่าละค่ะมาใส่อะ มาใส่นี่เฮาก็ไล่ไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันก็สิมาตามนั้นนะคะ ถ้าเฮาเคยเฮ็ดอ่าสูตรบน มันก็สิมาบนค่ะ ที่คนกำแพงลองเบิ่งนะคะคนกำแพงก็ลงทุนตามแนวทางบนนะคะบ่บ่ลงล่างบ่เล่นล่างเลยนะคะ บ่บ่ซื้อล่างนะคะ ก็เพิ่นบ่ค่อยมาอยู่แล้วนะคะล่าง ถ้าเฮาไปจับนอกนอกรอบนะคะหรือเอาตัวเลขอื่นเข้ามาแจมจั่งซี้มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์ลงล่างรอบรอบนอกนั่นนะแต่ว่าแนวทางที่เฮาวางไว้ ที่เอาของพ่อมาเป็นตัวหลักส่วนมากสิขึ้นบนนะคะอันนี้คุณกำแพงบอกพี่ๆไว้เลยนะคะ ว่ามันสิค่อนข้างเป็นแบบนั้นนะคะเอาเฮามาพบกับแนวทางฮานอยเลยค่ะเนาะ นี่เลยค่ะนี่เลย มื้อนี้กะ โดยรวมเลยนะคะพอให้มาเป็นรวมๆเลยนะคะของวันที่สิบแปดเดือนสี่นะคะเด่นสามรองหากันแปดนะคะ เด่นสามรองหากันแปดรูดสามกับแปดนะคะ สองตัวกับสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง แปด สอง แปดนะคะสาม แปด สี่ หก ห้า หก ศูนย์ เก้านะคะหนึ่ง เก้า ห้า แปด หก แปดนะคะ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งนะคะ อันนี้มาพี่เลยค่ะ มาสามตัวที่ว่า นี่ค่ะสามตัวพอให้ลงทุนนะคะ คนกำแพงก็เขียนไว้ให้แล้วนะคะห้าสามหกค่ะหกสามสามสี่สองหนึ่งค่ะหนึ่งสามสี่แปดสามห้าหกสองแปดนะคะชัดเจนนะคะพี่ๆคะกเฉพาะกิจมีสามกับแปดนะคะปกติพิเศษมีสามกับหกค่ะปกติสามกับสี่ วี ไอ พี หกกับแปดค่ะรู้สึกสิเด่นสามนะคะมือนี้เด่นสามควงสามตั้งอ่าสามสเต็ปแล้วค่ะสามเขาเรียกอย่างเขาเรียกสามงวด <laughs> เท่มากนะคะแนวทางออกมือเดียวสี่งวดเนี่ยโอ้โหเยี่ยมจริงๆค่ะเมื่อคืนนี้คนกำแพงก็เจาะเข้าไปนะคะไปเบิ่งไอ้ที่ว่าเขากำลังไอ้เดี๋ยวมือหลังจังสิบอยฟังนะคะไปล้วง <laughs> ไปล้วงลึกไปล้วงลึกข้อมูลเข้ามา <laughs> เรื่องขำๆค่ะอ่าพี่ๆนั่นนะคะพี่ๆเบิ่งไว้ดีๆนะคะเนี่ยนะเห็นน้องว่าบ่ชัดค่ะแอดว่าซั่นว่าก็เลยเฮ็ดให้ชัดๆนะคะอืมเฮ็ดให้ชัดๆเลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาเลยวงกลมไว้นะแต่ส่วนมากคนก็แบงเบิ่งว่านะอันนี้เรื่องจริงนะตัววงกลมนี่พ่อนี่บ่ค่อยเป๊ะหรอกสิออกนอกลู่ทุกทีเลยเนี่ยตัวที่เหลือนะตัวที่เหลือเนี่ยที่มาตลอดเลยไอ้ตัววงกลมนี่เหมือนจำกัดไว้แล้วบ่มา <laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าอ่าฮานอยแนวทางฮานอยนี่ชอบออกเบิ้ลนะคะชอบจริงๆเบิ้ลเนี่ยเขาสิมีเกี่ยวกับเลขสี่เลขหนึ่งเลขอีหยังประมาณเนี่ยนะคะพี่ๆคะแต่พี่ๆเพิ่นบอกไอ้เป็นอ่าแนวทางมาหนึ่งเรื่องนะคะเพิ่นบอกว่าปกติเนี่ยสิติดสี่ติดหนึ่งติดเจ็ดตลอดนะคะติดตลอดเหมือนเป็นเลขติดเลยเลขติดประจำเลยนะคะอันนี้คนกำแพงก็กำลังสังเกตอยู่นะคะเพิ่นบอกเพิ่นบอกมาว่าอ่าคุณแดงสังเกตดูเฮ้อเพิ่นว่าครับเลยบอกพี่ๆให้พี่ๆสังเกตไปน้ำกันนะคะเนาะก็ตามนี้เลยนะคะเนาะคนกำแพงก็อ่าเป็นห่วงพี่ๆย่านพี่ๆโอ้บ่มีอิหยังรุ่นสนุกสนุกหลายช่อยช่อยเดียวมันบ่สนุกออกแล้วก็อ้างว้างเดียว <laughs> เอาแนวทางฮานอยไปอีกจักช่อยนึงพอได้มีความหวังว่าเอออีกช็อตนึงยังอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะยอดไลค์ยอดแชร์ก็ตามมาเรื่อยๆนะคะพี่คะจากน้ำใจของพี่ๆเรามาคุยกันสนุกๆนะคะมีอย่างก็คอมเมนต์มาหยอกล้อกันได้เด้อค่ะเด้อคนกำแพงเป็นคนชอบสนุกอยู่แล้วแหละบ่ค่อยโกรธคนง่ายๆหรอกแต่ถ้าโกรธก็อ่าเดี๋ยวได้เรื่องเลย ก็ขอบคุณอีพ่ออีแม่นะคะเนาะ อืม ก็ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะ ที่เอาเวลาพักผ่อนนะมาคิดแนวทาง ดีๆ ให้ เอฟ ซี ของพ่อได้ลงทุนกันนะคะก็มีทั้งคนมีโชคบ่มีโชคนะคะ ของแบบนี้เนาะถ้าเรามีโชคแล้วโอ้เพิ่นเขียนติดขี้ดินไว้ก็ ไปเห็นก็มาซื้อก็ถูกกับเจ้าของคนเว้าอยู่นี่ล่ะค่ะก็เคยเจอมาแล้ว ไปต้นตะเคียนนำเขาอีแม่ ผู้ใดบุเพิ่นเขียนเลขไว้ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งอ่าแม่ตะเคียนเลย แม่ตะเคียนน่ะอยู่เทิงหัวปวก ทุกมื้อนี้ก็อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะ จนว่าได้ตัดชุดไทยไปให้เพิ่นน่ะผ้ายังเหลืออยู่เลยอยู่ร้านน่ะ ผ้าที่ตัดชุดไทยไปให้แม่ตะเคียนเนี่ยก็ว่าสิตัดโจงกระเบนใส่สงกรานต์จักหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะ